นี่น้องคะ พวกพี่สองคนกำลังพูดกันอยู่ค่ะทำไมน้องต้องมาแทรกแบบนี้ด้วยคะ ไร้มารยาทจริงๆนี่นะคนบ้านนอก พี่ทำแบบเนี้ยเพื่อตบตาใครหรือเปล่า หรือว่า เพื่อที่พี่จะได้ตีตัวเสมอกับคนมีเงิน เพื่อที่จะให้คนมีเงินเนี้ยเข้ามาหาพี่ใช่ไหม
ไม่
เอ้าพี่ก๊อฟกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
พี่เพิ่งมาถึงเองแหละ แล้วไมค์เป็นไงบ้าง ทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ
แล้ว พ่อกับแม่อยู่บ้านปะ
อ๋อพ่อกับแม่ไม่อยู่ค่ะออกไปเที่ยวเรา
ไมค์ คนเนี้ย ชื่อเชอรี่ แฟนพี่เอง ว่าที่พี่สะใภ้เธอเลยนะ
ของฝาก
อุ้ยแค่พวกพี่สองคนมาหาหนูเนี่ยหนูก็ดีใจแล้วของฟงของฝากเนี่ยไม่ต้องก็ได้ค่ะ
เนี่ย ไม่เป็นไรหรอกนะ พอดีว่ามันเป็นของที่ฉันไม่ใช้แล้วอะ ฉันไม่รู้ว่าจะเอาไว้ไหนก็เลย หยิบติดไม้ติดมือมาฝาก
ขอบคุณนะคะ
พี่กอบ นั่นคือน้องสาวแท้ๆของพี่เหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
อี หน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลยอะแล้วดูการแต่งตัวสิ โอ้ย นั่นน่ะคนนั้นน่ะยิ่งเหมือนกว่าอีก แต่งตัวก็ดูดีกว่า อย่าบอกนะว่าน้องสาวพี่อะ เป็นแค่คนกวาดขยะ
เชอพูดแบบนี้ได้ไง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ก๊อฟ
น้องสาวพี่เป็นคนกวาดขยะ แล้วมันทำไมเหรอ เชอรับไม่ได้หรือไง
ก็ใช่นะสิ แล้ว ดูงานที่ทำสิสกปรกสกปรก เนื้อตัวก็มอมแมม เหม็นก็เหม็นอ่ะอุ้ย เธอไม่กล้าเอาไปด้วยหรอกนะเอาไปแล้วเธอก็อายคนอื่นเขาอ่ะ งั้นเอาแบบนี้ไหมพี่ก๊อฟ ที่บ้านเราอ่ะขาดคนทำสวนอยู่พอดี เอาน้องสาวพี่อ่ะไปทำสวนที่บ้านเราไหม
เชอ หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้สิพี่ก๊อฟ แล้วจะให้หนูไปทำงานเมื่อไหร่ล่ะ
ไม่
พี่ก๊อฟ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เนี่ยเชื่อว่าให้น้องสาวพี่เนี่ยไปทำสวนที่บ้านเรานั่นแหละและอีกอย่างก็ไม่ได้ทำฟรีๆนะให้เงินเดือนด้วย
งั้นให้หนูไปทำพรุ่งนี้เลยไหมคะ
พี่ก๊อฟ บ้านพี่เนี่ยก็ไม่ได้ฐานะดีนะ แล้วทำไมพี่ต้องแต่งตัวดูดีด้วยอ่ะ แถมยังใช้ชีวิตเหมือนไม่มีภาระเลยอ่ะ ชิลชิลแต่ละวัน หรือว่า พี่ทำแบบเนี้ยเพื่อตบตาใครหรือเปล่า หรือว่า เพื่อที่พี่จะได้ตีตัวเสมอกับคนมีเงิน เพื่อที่จะให้คนมีเงินเนี้ยเข้ามาหาพี่ใช่ไหม
เชอ หยุดพูดอย่างนี้เลยนะ
นี่ พี่สาว พี่พูดแบบเนี้ยมันเกินไปนะคะ
นี่น้องคะ พวกพี่สองคนกำลังพูดกันอยู่ค่ะทำไมน้องต้องมาแทรกแบบนี้ด้วยคะ ไร้มารยาทจริงๆนี่นะคนบ้านนอก
นี่เชอ ก่อนจะว่าคนอื่นเนี่ย หัดดูตัวเองก่อนไหม ทำไม เป็นคนบ้านนอกแล้วทำไม คนบ้านนอกทำอะไรก็ผิดหมดงั้นเหรอ หัดดูตัวเองให้ดีนะ แค่คำว่าให้เกียรติคนอื่นเนี่ยเชอยังไม่รู้จักเลย
ให้เกียรติงั้นเหรอ เชอรู้ดีค่ะ ว่าคนแบบไหนที่เชอควรให้เกียรติ แต่ไม่ใช่คนแบบนี้แน่นอน
นี่ แล้วคุณคิดว่าคนแบบไหนเหรอถึงควรจะให้เกียรติ
ก็คนที่มีฐานะ และมีอาชีพระดับที่ดีกว่านี้ไง
นี่คุณ
ท่านประธานคะ เอกสารนี้ท่าน
นี่คือเอกสารของบริษัทซอย8 Channel ใช่ไหมที่จะมาเซ็นสัญญากับเรา
ซอย8 Channel นี่มันบริษัทของฉันนี่
ใช่ค่ะท่านประธานจะเซ็นเอกสารตอนนี้เลยไหมคะ เพราะว่าลูกค้ารายนี้คุณก๊อฟเขาเป็นคนหามาเอง
เอาอย่างนี้ คุณเอาเอกสารเนี้ยไปทิ้งที่ถังขยะ แล้วก็ยกเลิกโครงการทั้งหมดที่เราจะทำร่วมกับบริษัทซอย8 Channel
คุณไมค์คะแต่ว่า
ทำตามที่ฉันพูดเถอะ
ค่ะ
พี่ก๊อฟ น้องสาวพี่คือคนที่จะมาลงทุนให้บริษัทฉันงั้นเหรอ
ใช่
น้องไม้จ๊ะพี่ต้องขอโทษน้องไม้ด้วยนะกับเรื่องเมื่อกี้อ่ะ นี่ เดี๋ยวของเนี้ยพี่ไปซื้อมาให้ใหม่นะแล้วส่วนเรื่องไปทำสวนที่บ้านอ่ะ ไม่ต้องไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จ้างคนมาเองจ้ะ
พอเถอะค่ะ
นะ
หยุดเปลี่ยนสีได้ละ พี่ก๊อฟ เราไปกันเถอะ
พี่ก๊อฟช่วยพูดกับน้องสาวพี่ฉันหน่อยสิ ถ้าบริษัทฉันไม่มีคนลงทุนให้อ่ะบริษัทฉันต้องล้มละลายแน่ๆเลยอ่ะ นะพี่ก๊อฟนะ
นั่นมันก็เรื่องของเธอ ไปไหม
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ พี่ โอ๊ย